ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးထူပ်းမႃးၺႃးၼႃႈၶၢဝ်ႇၶဝ်ထႅင်ႈ ၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ်တႆးသယၢမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ สิบเก้า ห้าเดือนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မီးၶၢဝ်ႇၼမ်တႄႉတႄႉၶႃႈၼေႃႈ။ อ่าข่าวละลายหัวข้อข่าวนะครับเมื่อในมีข่าวอย่างละลายนี่ก็พี่น้องเขาอ่าจะมาด้วยกันค่ะเนาะว่าข่าวเดี๋ยวให้งานข่าวอีกอย่างละลายเมื่อในนำได้ได้ข่าวในเมืองใต้ข่าวพีตั้งนั้นนะครับเนาะข่าวพีก้นเมืองใต้ละลายนะครับเมื่อในครับข่าวลองเพปังตึกลองข่าวลองเพซึกมันลำยับก้นหนุ่มในกลางเสข่าวลองอ่าหมากแตกตัวกิ๊กน้ำอุ่นในวงกลางลาซิเลเชนวีนี่ครับเนาะเออข่าวพี่ก้นไปซึกก็เป็นข่าวที่น้ำตุตั้งจีเวงสีป้อตั้งจีตอนจอกเมียเต้นกำน้ำนะครับเนาะเอานำได้ๆครับเขาข่าวกับตัวดีอันไหนกันครับเนาะข่าวที่ปังตึกอ่าปังตึกมันปลิกมันอ๋อปังตึกมันเลยตั้งจุ่มยิบกองกลางอำหัวเป็นจุ่มเลยลีลีหมักแตกตีหิมกิ๊กน้ำอุ่นในวงกลางเซียนวีเลลาเซียวนะครับเนาะมื้อนี้เนาะอ่าเฮาข่าวอันกันกัดด้วยหัวข้อข่าวอันนักชุดนี่ครับเนาะอันนักชุดมันได้นี่ครับเสียงกองแตกตีหิมกิ๊กน้ำอุ่นอ่าเซียนวีหาวแห้งก้นเมืองเงืองเวปลายเพตั้งน้ำนี่ครับเนาะอันนี้ก็ก้นเมืองก็เลยเงืองเวปลายเพเบียดกวนย้อนปือว่าหมักแตกเสียงกองแตกหมักลงแตกคนเมืองก็ต้องเอาตัวรอดก่อนนะครับเนาะเมื่อในวันที่สิบเก้าห้าเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยยามกลางเหนือหมอกหกโมงสิบห้ามินิเสียงกองแตกตีหิมวานน้ำอุ่นกิกน้ำอุ่นเส้นตั้งเสียนวีลาเซียวในจีเวียงแสนหวีจึงได้ปลดห่องกวนวานหิมหอมนั่นเลยเงืองเวไปตั้งนำวันไหนนี่ครับเนาะเมื่อไหร่ครับแล้วก็เลยอ่าเลยยินว่าคนในพื้นที่ลาดใจเขาอ้อเสียงกองแตกเจียมเจ้าค่ะเป็นซึกมันตั้งจุ่มเหลอแต่อ่ำไรหู้ซึกมันเจ้ากองหลวงยื้ออ่ำถาดอ่ำไว้เสียงกองแต่อ่ำมีกาหือนี่กันเนาะมีแต่เสียงกองหลวงหมากหลวงยื้อกว่าตั้งวันอ่าหนองเสียงจีเมืองป้านี่ครับเนาะอ๋อหนองเสียงแลเมืองป้านั่นเขาเอาวันไหนนี่ครับอ่ายี่กว่าตั้งหนองเสียงแลเมืองป้าวันไหนนี่ครับเนาะอีกหนึ่งลองในอ่าก้นเมืองพื้นที่หิมหอมเจอกำหนำกำพองไหลไปเข้าเวียงแสนหวีกำพองก็ไปกว่าตั้งลาซิววันไหนนี่ครับเนาะเมื่อไหนก็มีจังไหนอ่ะในข่าวดังเมืองไทยปะทองนะครับเนาะ อะไรค่ะ กำไรขาวคือด้วยปังตึกแทงตีหนึ่งนี่ค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นปังตึกเจ้าคือในเมืองใต้หนังกันพื้นที่กันเฮ็ดให้คนเมืองหลุดไม่แทงเย้าค่ะนะครับอันนี้ก็มีคนเมืองป่องคัง ตุกย้อน อ่าต่อผู้สื่อข่าวหลายๆห้องข่าวนะเนาะ ตุกย้อนดังสื่อข่าวห้องข่าวอ่าผู้โดยหอกเขาที่ไหนก็มี เขาเลยออกไว้ หรือโซเชียลมีเดียออนไลน์พี่น้องเขาก็เลยหันอยู่นี่ค่ะเนาะ เสียงกองแตกตั้งน้ำลันหาวแห้งก้นเมืองในพื้นที่จำเหงเลยเงืองเวปลายเพ เนาะจุ่มยิบกองกลางเต้าคืนในเมืองใต้หนังกันปืดยื้อกันหาวแห้ง ตั้งทุ่งน้ำลันก้นเมือง ไหลปลายเพจำเหงว่าไหนคะเนาะมือในค่ะ เมื่อในวันที่สิบเก้าห้าเดือนปีสองพันเอ็ดยามกลางในมหาโมงซึกอาเซียตั้งจุ่มโอยหลีปอดห่องเป็นปางตึกกันหาวแห้งใน อึ่งวานจิง เจเวงสีป้ออ่าเจตอนเกียกเมจึงได้ปอดห่องก้นเมือง อ่าหมอกจำเหงไหลไปซ่อนไว้ตีวัดวานจิงว่าไหนนะครับเนาะ เจ้าหานคำจำเลยลาดว่าอ่าเจ้าเขาไล่เป็นปังตึกกันตั้งสีป้อเขาเจ้าเอ็นแห้งซึกเฮาว่าจุ่มอ้อยเหลยจุ่มอ้อยหลีปอดห่องและเจ้าเอ็นแห้งซึกแปดปากไปโหลตึกตับซึกอาเซียดวันไหนนี่ครับเนาะ อ่ากอบใน อ่าแต่ว่าเฮ็ดให้ บ่มีคนเมืองในปัดสีปอกจอกเมน้ำตู้ อำเลยเฮ็ดกินการบ่มีคนเมืองก็ป้องค้างน่ะนะครับเนาะ อ่าว่าได้เป็นข้าวเฮ็ดกินการเหย้าข้าวเอาข้าวน้ำข้าวได้ผูกข้าวผูกน้ำข้าวได้ผูกสวนเฮือกผักสวนเฮือกนางเขียวสวนผักเยือนางเขียวจะไหน อ่าพอตับซึกย้อนเก็บขอนมาว่าจุ่มเลยก็หลีคนเมืองเดียวที่เลยใส่ในขณะว่าเขาย้อนมาปันก็ไล่คนเมืองย่ำใจย่ำไรเฮ็ดกินการเลี้ยงต้องวันไหนเนาะคนในพื้นที่ป้องข้างว่าจังไหน อีกเนื้อล่องปังตึก อันเป็นมาอยู่ตั้งปอดห่วงในจีเวงน้ำตู่จอกเม และสีป้อเจ้าในเฮ็ดให้คนเมืองในพื้นที่ทบตั้งหยับผืด อ่าตุกอยากกินเจอตาหากินเลี้ยงต้องนะครับเนาะ พอตับซึกย้อนมาก็โตดีเลยปันก้อยกาตับซึกในซ้ำ ปืดปังตึกอำถาดอำไว้ ให้ได้บ่มีคนเมืองตุกขะกินเจอนะครับเนาะอันใดก็คนในพื้นที่เวียงสีป้อจอกเมน้ำตูจังได๋ทุกย้อนให้ตับซึกใต้สองจุ่มเลยจุ่มอ้อยหลีปอดห้องจังได๋ก็ให้ช่อนต่อหน้าบ่มีคนเมืองอีกนึงเขาทุกย้อนมาทางไหนในขณะเขาขึ้นสิบล้านพี่น้องเขาพ้อง อ่าให้เงืองเวปันบางตึกในเมืองใต้ปอดห้องให้บ่มีคนเมืองเลยเฮ็ดกินเลยเฮ็ดกินการเลี้ยงต้องอีกนึงในขณะอันนี้ให้ตับซึกสองจุ่มในป่องใจเหนือบ่มีคนเมืองอีกนึง อ่าทางเจ้าชุดเจ้าย้อนเก็บขอนเขานำตั้งกิน ก็เขาก็ต้องดีเลยใส่ปันนะครับ ก็ในแหละแต่ว่าให้ตับซึกไตสองจุ่มเลยโอ้ยหลีปดหองใน อ่าด้วยนาเป็นคนเมืองเสียเย็นกันกว่าข้าวเดหากินเลี้ยงจ้องผูกสวนพักเยอะนางเขียวว่าเฮ็ดไฮเฮ็ดนะข้าวเขานำจะได้ต่อถึงข้าวเขานำนะครับเนาะอ่ามีเฮือนก็เลยอยู่มีการก็เลยเฮ็ดนะครับอ่าตาที่กินที่ย่ำกว่าก็ มีแต่ได้กินยาววันไหนครับเนาะคนในพื้นที่ปอดห้องเมืองใต้ปอดห้อง ลาดนี่หนังไหน นี่ครับ แทงหัวข้อข่าวเขาข่าวด้วยครับเนาะที่เวียงเก้งตุงเลยครับเมื่อใน อ่าซึกมันก็ อ่าเจอลองผู้ค่ายแทงหาวแห้งๆนี่ครับเนาะของสีชึกมันลำตีเงียบกุ้นหนุ่มเจื้อยำออกในกลางเจอในที่เวียงเก้งตุงหาวแห้งวันไหนนะครับอันนี้ก็เป็นแทงหัวข้อข่าวหนึ่งนะครับของสีชึกมันเมืองมาเจอไล่ผู้ค่ายเขาตีเงียบก้นหนุ่มเจอยามออกในกลางเจอ อ่ามือปูนมางับถึงที่ในเฮือนวันไหนนะครับ แต่เอามือวันที่สิบแปดห้าเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่นมาปลิกมันเลยตั้งของสีชึกมันมึกมาสอกเตาลำตีงับก้นหนุ่มเจอยามออกในกลางเจอมือป่นมา อ่าถึงตีในเฮือนในยี่หาวแห้งวันไหน ก้นหนุ่มในจีเวงเกิ้ง เกิ้งตุงก้นหนึ่งลัดว่า เขาเตะตีงับหาวแห้งมา มือว่ามาเหมือนไหน เตะเขานะครับเนาะเจอไล่ฮุกไห้สีเขาตีงับ ก้นหนุ่มอ่าเจอยำออกในกลางเจอมือป่นมา นั่นเขามือกูปอกแต่เขาตีอยู่ก้อยกะอำเฮาแห้งถึงแต่ไหนวันไหนอันในก้นหนุ่มในจีวิงกิ้งตุงอะไรนี่หนังไหนนี่ครับเนาะ อ่าอยู่หยับมาได้ดีค่ะพี่น้องใต้ค่ะในเมืองใต้ประจานปะทองนี่นะครับ อ่าตีเว้งกิ้งตุงซึกมันเอาไล่ฮุกไห้จอมเอวหานี่ค่ะ ก้นเนกลางเจอ เหมือนปลายเย้าก้นหนุ่มเก้งตุงก้อนหนึ่ง ลาดหนังไหนนี่ค่ะ <coughs> เลยเลื่อนไปเอานี่ค่ะเขาใจไล่ผู้ค่ายแน่ อ่าคนในพื้นที่ฉีบลาดแทงว่าอัน ไล่กู หลายอันไล่กูไล่พังกันแน่ อ่าเพราะเขาตีเงียบไล่เย้า เขากว่าป้อทุบเจ็ดถามอ่า คุกให้หาวเฮียงเขาป้อลัด ออกมาเจอจืดเสียงต่างก็อันปานในปังในกลางเจอเจอนั่นน่ะ กอบนั้นเล ป้อเขาลัด ป้อเขาลัดออกจื้อเผาก็ เขาสืบล้ำสอหาตีงับ ถึงตีถึงเหรียญวันไหนครับเนาะอ่ามันเป็นจังไดครับมันจะว่าเงียบอะไรกว่าก้อนนึงกว่าขึ้นกว่าเจ็ดถามว่าก้อนไหนก้อนไหนก้อนไหนมีเผาอะไรออกในกลางเจอขึ้นไหลขึ้นไหลจื้อชังอะไร ก็อันกูทำเงียบปอทุบขนาดตกใจขนาด กูเฮขนาดเนาะ อืมป้อมลัดก็ทำดีเงียบปอทุบเผาแห้งนั้นถึงตายเลยก็จังได๋พอลัดเยี่ยวปุ๊บ ก็ทำตามมาหาขนาดมาหาเฮือนเลยปอกเลยวันเลยอึ่งเลย เฮ็ดไหนค่ะอยู่เคยๆเยอะๆนี่ค่ะเนาะ อ่าเฮ็ดให้ คนเมืองเนี่ยอยู่อย่างกินใจนะครับมื้อเดียวน่ะ อ่า กำในเฮาขากับด้วยในขณะนี้ก็พี่น้ำท่วมที่จอกเมนะครับปังตึงก้านน้ำก็ท่วมบาดแทงนะครับเนาะ ที่อ่าจอกเมนะครับ น้ำหลุบน้องท่วมในจีเวงจอกเมหาวแห้งนะครับเนาะ อ่า กับบางตีบางตอนก็ไหม้มีผลบางตีบางตอนก็น้ำท่วมนะครับเนาะ น้ำห้วยน้ำป่าไหลน้องท่วมเวียงจอกเม อ่าในเวียงจอกเมหาวแห้งย้อนห้องน้ำตัน อ่าแก็บไหลอ่ำไหลอ่ำคืดสีล้วนพังอ่าสืบอ่าสืบทมจอมเสียนตั้ง สายตั้งเลยในเฮือนเยตั้งหนำว่าไหนนะครับ อ่าอันนี้ก็ในก็เมื่อในขณะเมื่อในวันที่สิบเก้าห้าเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับยามกลางในหมอกแปดโมงครึ่งนั่นอ่านำห้วยป่า ไหลนองทมในเวียงจอกเม จึงได้ปอดห้องคำว่าใน อ่าคำว่าเมื่อวันที่สิบแปดฝนตก หาวแห้งตั้งคืนเลย อ่าเฮ็ดให้น้ำไหลท่วมเลยน้องอ่าน้ำป่าไหลหลากอันนั้นนะครับเนาะ ง่ายๆครับ ลีโกลีเฮครับเนาะ อ่าคนอยู่จอมตั้งจอม กิ่วเวียงก็หายับปูยับปลาเนาะปลาออกจอมใส่ตั้งนะครับเนาะเอาค่ะในวันเมื่อนี้ก็ข่าวเงาข่าวข่าวก็มาให้งานนี้พี่น้องก็มีอย่างไรนะครับเนาะอ่าแค่นี้ดอนพี่น้องเขาเขียนหน้าพันแต่สีอ่าผักกดไลค์กดแชร์ผักสิบปืนเพเลยติดตามสับตะไคร้ช่องข่าวใต้สยามข่าวเขาทางเฟซบุ๊กและ YouTube นี่ครับเนาะมีสองช่องทางนะครับทางเจ้าพี่น้องเขาอ่าหันนั่ง Facebook นี่ก็อย่าไปลืมเขาว่าติดตามทาง YouTube ข่าวเขาอ่ากำบันนำข่าวได้ลงข่าว ต่างกว่าหรือ YouTube อันตั้งนะครับเนาะ Facebook ในข่าวได้ต่างมันทีหลังนะครับนะ อันนี้ครับ อ่าเพราะเจอพี่น้องเขาติดตามทาง Facebook ก็ไม่ได้ติดตามทาง YouTube นี่ก็อ่าบางบางเจอบางเจอทาง Facebook นี่ก็ข่าวก็ฮับเดียวแล้วลงมาถึงอีกหนึ่งนะครับทาง YouTube นี่อันตั้งเปิ้นเลยนะครับเนาะ อ่าก่อนตั้งเปิ้นอีกหนึ่งนะครับเนาะ วันมื้อนี้ก็มีอย่างนี้ครับเนาะมีสุขครับ